กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง สิบสอง ราศีนะคะสำหรับในช่วงนี้คุณผู้ชมที่มีคำถามเรื่องราวของดวงชะตานะคะ ส่งข้อมูลเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส อย่าลืมระบุข้อมูลวันเดือนปีเกิดรวมไปถึงเวลาเกิดเข้ามาให้ครบถ้วนด้วยนะคะ
ครับ
ส่วนใครต้องการตรวจสอบลัคนาราศีเกิดที่ไหน
จ้ะ
เกิดช่วงเวลาประมาณเท่าไหร่นะคะ ระบุเข้ามาให้ชัดเจน แล้วก็สำหรับใครต้องการที่จะโทรเข้ามาลงทะเบียนกันก็เช่นเดียวกันนะคะ ข้อมูลก็ต้องระบุเข้ามาให้ครบถ้วนด้วย เบอร์โทรศัพท์ด้านหน้าสองหมายเลขนี้นะ ก็สามารถโทรเข้ามาลงทะเบียนได้เลย
จ้ะ อย่าเพิ่งเบื่อเราสองคนที่เน้นย้ำอยู่เสมอว่าขอข้อมูลครบๆเพราะมันมีตัวอย่างให้เห็นทุกวัน
ค่ะ
นะครับบางบางท่านเนี่ยมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนโดยตลอดว่าตัวเองเนี่ยเกิดวันนี้แต่พอคีย์ข้อมูลเทียบกับปฏิทินแล้วเนี่ยเมื่อคีย์วันที่แต่ปรากฏว่าวันที่เกิดอาทิตย์ถึงเสาร์เนี่ยมันไม่ตรงกันอย่างน้อยเราจะได้กลับไปตรวจสอบว่าข้อมูลที่แท้จริงเป็นอย่างไรถ้าวันเดือนปีที่คุณให้มาผิดผมก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมพยากรณ์นั้นผมพูดถึงใครฉะนั้นอย่าเพิ่งเบื่อเราสองคนที่เน้นย้ำกติกาแบบนี้ครับ
เอาล่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาในส่วนของ เอส เอ็ม เอส ท่านแรกกันเลยดีกว่านะคะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส เกิดวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าศูนย์สี่ ค่ะ เวลาเกิดตีหนึ่งครึ่ง ฟ้าสว่างเป็นวันศุกร์
ขอบคุณครับ
อาชีพนะคะ ทำน้ำพริกตาแดงส่งตามร้านดีหรือเปล่า
จริงๆแล้ว ตอนนี้ผมกำลังฮิตนะผมลดน้ำหนักตอนเย็นผมทานน้ำพริกกับผักนะฮะ อย่างนี้ครับของกินของคุณนะเข้าสองเงื่อนไขเลยต้องทำส่งและมีการแปรรูปซึ่งชัดเจนฮะในเรื่องของน้ำพริกก็ใช่ฉะนั้นระยะยาวดีและปีนี้สุกเป็นสีด้วยจ้ะ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
แต่ปีนี้งานมันนิดนึงนะอาจจะมีปัญหาติดขัดหน่อยอย่าเพิ่งท้อร้อนเลยพฤษภาไปทุกอย่างมันจะคล่องขึ้นจ้ะ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณ คุณชันสารนะคะ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าศูนย์หก เวลาเกิดตีสี่ตรง ฟ้าสว่างเป็นวันพุธ
จ้ะ
ถามเรื่องงาน ถามเรื่องเงิน แล้วก็กับคนรักเนี่ยมีเกณฑ์จะเลิกกันหรือเปล่า
มวยแอบดู ดวงไม่เคยโกหกจริงๆนะฮะสุกกาลีตอบผมไม่เคยทายสามีภรรยาให้ราคีแต่จะเตือนว่าปีนี้คุณต้องระวัง
อืม
จะตัดสินใจอะไรผมให้เตะถ่วงซื้อเวลารอให้เลยเข้ามิถุนาไปก่อนค่อยว่ากันนะประคับประคองให้ดีๆแล้วก็พยายามอ่าไม่ต้องพยายามหรอกให้คุณซื้อข้าวสารถุงนี่แหละถวายพระสงฆ์ทำเลยมากครั้งได้ยิ่งดี งานก็เช่นเดียวกันมีโอกาสในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ผ่านให้ได้ฮะก่อนถึงวันเกิดเนี้ยและทุกอย่างจะดีขึ้น
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณเสกสรรนะคะ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหนึ่งศูนย์ เวลาเกิดประมาณตีสองถึงตีสามตรงนะคะ ไม่ได้บอกวันมา ลัคนาราศีอะไรด้วย
สิบสี่ตุลาหนึ่งศูนย์ปฏิทินสากลตรงกับวันเสาร์ แต่เนื่องจากเวลาที่ฟ้าสว่างเป็นเสาร์นะแต่เนื่องจากเวลาที่คุณเกิดเนี่ยฟ้ายังไม่สว่างคุณยังเป็นคนวันศุกร์ในทางโหราศาสตร์ฉะนั้นพยากรณ์บนสมมุติฐานนี้นะครับจังหวัดชุมพร ชุมพร เดี๋ยวลองดูนะครับว่าคาบเกี่ยวหนึ่งชั่วโมงนั้นจะเป็นราศีอะไร อ๋อยังอยู่ในราศีสิงห์นะครับสิงห์ช่วงนี้อดทนหน่อยนะพฤหัสวินาศลักษณ์ราหูค้นทรัพย์ เสาร์อยู่เรือนที่จะทำให้เราเดือดร้อนทุกข์ใจในเรื่องของที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของญาติพี่น้องเราให้เลยผ่านวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมไปแล้วนะหลายสิ่งอย่างจะดีขึ้น เงินถึงจะไม่หมดไปซะทีเดียวเพราะราหูยังอยู่ในเรือนกระดุมพระถึงสิ้นปีแต่อย่างน้อยเนี่ยเมื่อพฤหัสทับลักษณ์หลายอย่างจะดีขึ้นแต่การเสี่ยงโชคนั้นไม่ไม่เชียร์นะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส นะคะ เกิดวันที่ เก้า มกราคม สองห้าหนึ่งหก ค่ะ เวลาเกิดนะคะ เที่ยงวันอังคาร ถามเรื่องของการเงินกับครอบครัว
ตรงกับวันอังคารถูกต้องนะครับ ตอนนี้ย่างสี่สิบสาม เอ่อเงินเนี่ยผมผมเป็นห่วงผมเป็นห่วงสองปีเลยนะครับสี่สิบสามตอนนี้เริ่มจะติดขัดหมุนไม่ค่อยคล่องโดยเฉพาะตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นไป แต่ของจริงเนี่ยมันจะมาในช่วงย่างสี่สิบสี่ฉะนั้นช่วงนี้วางแผนให้ดี ความรักความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกันนะครับประคับประคองหน่อยเข้าย่างสี่สิบสี่ไปแล้วจะดีขึ้น
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณสายชน ทะเบียนรถ แปดหนึ่งสาม ค่ะ
เจ้าคนนายคนหัวหน้างานเจ้าของกิจการมีโอกาสหนึ่งสามมหาอุดแต่ราหูคือการถูกให้ร้ายคดีความภาระหนี้สินโมหะจริตอันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์บริกรรมคาถาชินบัญชรและตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะครับขออำนาจพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณครับปัดเป่าอิทธิพลของดาวที่ไม่ดีแตะไปที่เลขแปด
เบอร์โทรศัพท์ เก้าห้าค่ะ
อันนี้เป็นเลขมงคลอยู่แล้วโดยเฉพาะสำหรับคนไทยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และความสำเร็จครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณอภัชชานะคะ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าสองห้า เวลาเกิดตีสามตรงนะคะ ฟ้าสว่างเป็นวันอาทิตย์ ถามชื่อสกุลดีหรือเปล่า
ขอบคุณสำหรับข้อมูลชัดเจนนะครับคุณเป็นคนวันเสาร์ฉะนั้นลองตรวจชื่อกันดู
อภัชชา ออ่าง พอพานอากาศชอช้างสองตัวสระอา
เข้าใจว่าตอนตั้งตั้งชื่อนั้นนะครับคงจะตั้งบนสมมติฐานที่เป็นวันอาทิตย์นั่นแหละแต่ก็ยังโชคดีนะครับถึงจะเป็นวันเสาร์ในแง่ของทักษะเลขศาสตร์ไม่เสียสิริมงคล เมื่อรวมกับนามสกุลแล้วก็ถือว่าดีฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส นะคะ เกิดวันที่ หก มีนาคม สองห้าหนึ่งห้า เวลาเกิด สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงบ่ายโมงตรงวันจันทร์ เนื้อคู่มีไหมคะ แล้วก็จะเจอเมื่อไหร่คนที่คบอยู่นะใช่เนื้อคู่หรือเปล่า
ว้าว ถามเหมือนยังเป็นโสดเลยนะนะครับปีนี้ปัตตานีเป็นสีครับก็ต้องบอกว่า ถ้าคนที่คบหาอยู่คุณในช่วงเวลาเนี้ย นะก็มีโอกาสที่จะพัฒนาต่อไปได้เพียงแต่ว่ายืนระยะให้พ้นวันเกิดนี้นะปีนี้มันอาจจะเข้าทำนองรักๆเลิกๆใช่หรือไม่นะครับช่วงนี้หาโอกาสไปบริจาคเงินให้กับสถาบันมะเร็งหรือมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด ส่วนหลังวันเกิดเน้นโละพวกเสื้อผ้า เครื่องนุ่มห่ม ที่ที่เราไม่ได้ใช้แต่ยังใช้ประโยชน์ได้นำไปบริจาคให้กับคนที่เขาขาดแคลนนะครับส่วนในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์หนึ่งห้าเนี่ยเสริมสร้างในเรื่องของความมีเสน่ห์ดีอยู่แล้วครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณแจ๋วนะคะ ห้า กุมภาพันธ์ สองห้าสองสี่ ค่ะ เวลาเกิด เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันพฤหัสบดี ถามเรื่องของการเงิน แล้วก็โชคลาภ รวมไปถึงเรื่องของบุตร และมีโอกาสมีรถยนต์หรือเปล่า
ถ้ายังไม่ได้ปิดอู่นะครับถ้ายัง ยังอยากจะมีน้อง ปีนี้ถึงจะสูงวัยแล้วก็มีเกณฑ์นะครับอันนี้คือกรณีถ้าอยากมีและยังไม่ได้ทำหมันนะพูดง่ายๆส่วนถ้าถามในแง่ของบุตรในในภาพรวมเนี่ยก็ ดูแลในเรื่องของสุขภาพเขาหน่อย นะครับโดยเฉพาะคนโต และคนที่สองถ้าคุณมีมากกว่านั้นนะครับส่วนในเรื่องของเกณฑ์ในเรื่องของรถราพาหนะตอนนี้ย่างสามสิบห้า จังหวะเวลาที่ดีนะครับ ปีนี้มันมีเกณฑ์ในเรื่องของพวกอุบัติเหตุด้วยก็ไม่ค่อยอยากให้ออกเท่าไหร่ จังหวะเวลาที่ดูเหมือนจะพร้อมมากกว่านะครับจะเป็นในช่วงย่างสามสิบหกรออีกปีหนึ่งได้ไหมตอนนั้นทุกอย่างโอเคเลยฮะ
อืม เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เลขที่บ้านนะคะ ทับหนึ่งสอง
คู่ครัวเรือนครับแต่ในแง่เลขศาสตร์ก็หมายถึงกำลังพระราหูคือการถูกให้ร้ายคดีความภาระหนี้สินโมหะจริตอันนี้ให้ใช้ทองคำเปลวแท้บริกรรมคาถาชินบัญชรและปิดที่หนึ่งกับสองฮะ
ทะเบียนรถนะคะ สี่สี่ห้าหก ค่ะ
โอ้สวยดีแล้วก็แพงนะครับก็เป็นคู่ทรัพย์ผู้โชคเสริมสร้างความเฉลียวฉลาด
เก้าศูนย์แปด
อันนี้ไม่ค่อยดีนะภัยอาเพศนะครับมัวเมาลุ่มหลงอันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์แตะคู่หลังครับ
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าค่ะ
เติมหนึ่งดีกว่าฮะใช้เป็นหนึ่งเก้าจะเสริมให้ชีวิตมีหลักฐานความมั่นคงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมานะคะ คุณ คุณปังปอนนะ ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าห้าเจ็ด เวลาเกิดเที่ยง เก้า นาทีวันพฤหัสบดี ลัคนาราศีอะไรนะคะ น้องเกิดกรุงเทพ
ลัคนาสถิตอยู่ในราศีพฤษภพฤษภช่วงนี้ก็หลายหลายสำนักก็จะเตือนกันในเรื่องของความสัมพันธ์กับคู่ครองคนรักเพราะว่าบาปประเคราะห์เล็งดวงชะตาอยู่ นะครับ ในเรื่องของแต่ว่าน้องคนนี้เนี่ยยังเป็นเด็กคงไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของความรักแต่จะเน้นเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับน้องจะเป็นอะไรที่ยืดเยื้อ ไม่หายขาด นะครับฉะนั้นการรักษาสุขภาพของน้องให้แข็งแรง จำเป็นมากกว่าการพาไปพบแพทย์แต่พูดง่ายๆปีนี้จะเป็นอะไรยืดเยื้อฉะนั้นสองสิ่งนี้สำคัญเหมือนเหมือนกันน่ะคือดูแลตัวเองให้ดีแต่ถ้ามันไม่ดีจริงๆก็ต้องไปหาหมอให้ต่อเนื่องนะครับส่วนสุขภาพอ่ะ ก็อย่างที่ผมเตือนเมื่อสักครู่โดยเฉพาะทางเดินหายใจและทางเดินอาหารครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณสินีนุชนะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าศูนย์สอง เวลาเกิด เที่ยงคืน สิบห้า นาทีนะ ไม่ได้บอกวันมา ถามชื่อค่ะ
ประเด็นที่ผมพยายามจะบอกว่าฟ้าสว่างไปวันอะไรเพราะว่าคนที่เกิดย้อนขึ้นไปใกล้ๆ สองพันห้าร้อย ถอยหลังไปเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเกิดเลยเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยมักจะยังระบุเป็นวันที่เป็นวันเดิมอยู่แต่ขออนุญาตคุณสินีนุชผมจะใช้ข้อมูลเป็นวันสากลนะ ถ้าไม่ใช่ส่งเข้ามายืนยันใหม่คือวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ศูนย์สอง นั้นเนี่ยปฏิทินตรงกับวันอาทิตย์ ผมถือว่าคุณเกิดเที่ยงคืน สิบห้า แล้วฟ้าสว่างเป็นอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า นะถ้าฟ้าสว่างเป็นจันทร์ที่ สามสิบ ส่งเข้ามาใหม่นะ นะฉะนั้น บนสมมติฐานที่ฟ้าสว่าง เป็นวันอาทิตย์คุณจึงยังเป็นคนวันเสาร์ในทางโหราศาสตร์อยู่ นะครับ
สินีนุช
สินีนุชอ่าอันนี้ก็ในแง่ของชื่อเนี่ยเลขศาสตร์ไม่ค่อยสวยทำอะไรติดขัดบ่อยไหมมีปัญหาพวกกล้ามเนื้อสายตาบ้างหรือเปล่า นะถ้ามีก็ควรที่จะปรับแก้นะครับส่วนในเรื่องของเลขรถ
แปดสี่หนึ่งสี่ ค่ะ
ก็เป็นคู่ศัตรูเหมือนกันนะครับแล้วก็ระวังปัญหาพวกทางเดินหายใจรวมถึงการพูดการเจรจาการสื่อความอันนี้ชนะพระพุทธมนต์แตะที่เลขแปด
เลขบ้านนะคะ ทับหกเก้า
โอ้สวยจังเลย หกเก้าทับหกเก้า ก็อันนี้ดีฮะเสน่ห์และความสำเร็จและหมายถึงกระแสเงินสดด้วย
เบอร์โทรศัพท์นะคะ สองหกหกแปดแปดหกหกเก้า
ใช้หกเก้ากับสองหกเป็นหลักนะราหูเนี่ยเป็นเรื่องของภาระหนี้ไม่ดีนะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมานะคะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส เกิดวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองสี่เก้าแปด เวลาเกิด เจ็ดโมงเช้าวันจันทร์ ถามเรื่องของลูกแล้วก็เรื่องของสุขภาพ
เจ็ดโมง
วันจันทร์ค่ะ
ตอนนี้ย่างหกสิบเอ็ดปุตตะเป็นสี คืออย่างนี้ครับในแง่ของบุตรโดยภาพรวมเนี่ยผมยืนยันว่าพอที่จะพึ่งพาอาศัยได้เพียงแต่ว่าเวลาอยู่ใกล้ชิดกันอาจจะมีในเรื่องของอารมณ์แล้วก็ในแง่ของทางกายภาพเองก็อาจจะอยู่ห่างไกลกันด้วย นะครับแต่ว่าระยะยาวหมายถึงว่าในภาพรวมเนี่ยก็ต้องถือว่าพึ่งพาได้ของคุณเนี่ย อาทิตย์ กับอังคารร้อยกันนะก็หมายถึงพวก กล้ามเนื้อสายตาความดันระบบเลือดอาจจะเชื่อมโยงถึงอัมพฤกษ์อัมพาตโรคหัวใจอันนี้คือปัญหาสุขภาพในพื้นชะตาครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาคุณพรณภานะคะ หก กรกฎาคม สองห้าสามเก้า ค่ะ เวลาเกิดทุ่มสองนาทีวันเสาร์ถามเรื่องของการเรียน
ตอนนี้น้องย่างสิบเก้าทายปีจรก่อนปีนี้ต้องต้องขยันนะครับไม่ได้พูดแบบขอไปทีนะว่าขยันแล้วจะได้ผลการเรียนที่ดีแต่ในดวงบอกว่าปีนี้คุณต้องขวนขวายทำงานหนักกว่าเดิม อาชีพที่เด่นที่สุดในพื้นชะตา สุภาพสตรีเสาเสา สักครู่นะครับ เสาก็ อังคารสวยกว่าแต่อาจจะไกลความเป็นสุภาพสตรีแต่ฟังไว้พิจารณา พวก รับราชการตำรวจทหารก็ได้นะ ในเรื่องของถ้าชอบสายวิทย์วิศวะนักเคมีนักพวกแลบเนี่ยผู้หญิงเยอะ นะครับถ้าเรียนสายศิลป์ก็ รัฐศาสตร์สอบปลัดนิติศาสตร์อัยการเสาหมายถึงสัตวแพทย์สถาปัตย์ ในเรื่องของ ถ้าเป็นวิศวะนะครับก็เน้นพวกโยธาเน้นในในเรื่องของอะไรนะพวกปิโตรเลียมน้ำมันพวกนี้อันนี้คือพูดภาพรวมลองดูฮะว่าตัวเองถนัดในกลุ่มไหนนะจ๊ะ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณณัฐพงศ์นะคะ สิบสาม มกราคม สองห้าสามหนึ่ง ค่ะ เวลาเกิดเที่ยง สี่สิบ นาที พุธกลางวัน ถามเรื่องของการเงินแล้วก็ครอบครัว
ตอนนี้ย่างยี่ยี่สิบแปดนะฮะ ดาวการเงินเสีย โยงเรือนอลิด้วย หลีกเลี่ยงการทำสัญญาค้ำประกันทุกประเภทหลีกเลี่ยงการให้ขอหยิบขอยืมเพราะตัวคุณเองก็ใช่ว่าจะดี ปีนี้ถวายของมีคมฝากระวังอุบัติเหตุส่วนในแง่ของความรักความสัมพันธ์คำพูดนั้นสำคัญชะไหนและกาลีก็จี้ไปที่เรือนความรักด้วยฉะนั้นไปทำบุญเสริมอย่างที่เรียนแล้วก็พยายามประคับประคองให้ดีครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณโจ๊ะนะคะ สิบสี่ ธันวาคม สองห้าสองสี่ ค่ะ เวลาเกิด สามทุ่มตรงวันจันทร์ ถามลัคนาราศีนะคะ จังหวัดสระบุรี
สิบสี่กุมภาอ๋อธันวาขออภัย
สิบสี่ธันวาคม สองห้าสองสี่
ตรงกับวันจันทร์ถูกต้องลัคนาอะไรจังหวัดสระ
สระบุรีค่ะ
ราศีสิงห์นะครับอย่างอย่างที่เรียนเนี่ยสิงห์ช่วงนี้เขาเรียกว่าให้ประคับประคองตัว เอาตัวให้รอดเลยผ่านช่วงครึ่งปีหลังไปแล้วค่อยว่ากันนะในแง่ของความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดก็เช่นเดียวกันจ้ะ
เอาละนะ มาในส่วนของสายกันบ้างดีกว่า สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า ชื่ออะไรคะ
จ้า
ยุวดีอะค่ะ
คุณยุวดี นะวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดค่ะ
จ้า
วันพฤหัสสิบเอ็ดตุลาสองห้าสามสามค่ะ
สิบเอ็ดตุลาคมสองห้าสามสามอ่ะ
เวลาสิบหกนาฬิกาค่ะ
สิบหกนาฬิกา วันพฤหัสบด
อ่าตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับ
ี
เอ่อเป็นคนเก็บเงินเก็บทองไม่ค่อยอยู่เลยเป็นบ้างไหม
เป็นค่ะ
นะเป็นคนคิดมากวิตกกังวลย้ำคิดย้ำทำเป็นบ้างไหม
เป็นมากค่ะ
นะ แล้วก็ ปีนี้ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาขัดสนเรื่องเงินมากๆนะคุณก็มีความคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงเรื่องงานตอนนี้ทำงานอยู่หรือยังครับ
เพิ่งเรียนจบอะค่ะ
ทำงานหรือยัง
ยังอะค่ะ
อ่าถ้าถ้าเพิ่งเรียนจบนะ ถ้าเพิ่งเรียนจบก็จะก็จะพยากรณ์แบบนี้ ถ้าทำงานอยู่มีโอกาสเปลี่ยนแปลงนะในเรื่องของงาน ถ้ายังไม่ได้ทำ ลักษณะงานที่จะหาเนี่ยก็ต้องบอกว่าลำบากหน่อย นะ
ค่ะ
คือหนึ่งปีนี้หางานยากหน่อยและอยากจะให้มอง กลุ่มงานที่ที่ พูดง่ายๆว่าถ้าเราไปสมัครแล้วเราจะไม่เสียเปรียบคืออย่ามองงานที่มีคุณสมบัติที่มันสูงเกินเกินความสามารถของเราที่มี คือหรือพูด
ค่ะ
แบบเข้าใจง่ายๆก็คือมีอะไรที่มันพอจะทำได้ให้ทำก่อน และงานใหม่นั้นถ้าจะได้จะเป็นในลักษณะที่แบบรุ่นพี่ช่วย ผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำจะเป็นทรงนั้น
อ๋อค่ะ
จะเป็นทรงนั้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเงินทองปีนี้ให้ระวังนะอย่างที่เรียนเพราะด้วยพื้นชะตาก็เก็บไม่ค่อยได้อยู่แล้ว
ค่ะ
จ้ะ อาจจะถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรเชิญนะฮะ
สุขภาพอะค่ะตอนนี้ช่วงนี้ป่วย ช่วงนี้แบบป่วยบ่อยมากอะค่ะ
ของคุณเนี่ยนะมันจะมีแบบนี้หนึ่งบางครั้งไม่รู้เป็นอะไร หาสาเหตุได้ไม่ชัดในตอนแรกๆและถ้าพอเป็นแล้วหายช้าด้วย
ค่ะ
นะของคุณจะ
ค่ะแล้วแบบ ค่ะ
จ้ะคืออย่างนี้นะตอนนี้อายุหนูยังไม่เยอะ จำไว้เลยว่าถ้าเลยเลขสามไปแล้วเนี่ยถ้ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นเนี่ยให้ไปหาสาเหตุ ให้เจอให้เร็วที่สุด อันนี้อันที่หนึ่งและอันที่สองเนี่ยผมเน้นมากๆเลยนะในเรื่องของพวกช่องท้อง
ค่ะ
นะในเรื่องของพวกช่องท้องและถ้าสูงวัยขึ้นไปเนี่ยก็จะมีช่องท้องทางเดินหายใจและอีกกลุ่มหนึ่งถ้าสูงวัยพยายามหลีกเลี่ยงการกินพวกสัตว์ปีกหน่อยแล้วกัน
ค่ะ
นะพวกหลังพวกหัวข้อเข่าอะไรพวกนี้จะมาเร็วกว่าชาวบ้านเขา
ค่ะ
พยายามนั่งสมาธิหน่อยนะ
ค่ะ
หนูเป็นคนคิดมากจริงๆและก็ต้องบอกว่า
ค่ะคิดว่า
มันจะทำให้ชีวิตหนูเนี่ยขาดความสุข
ค่ะ
ถามนิดนึงนะเวลาเดินตามท้องถนนเนี่ยเวลาเดินตามท้องถนนเวลามี มีเส้นที่เขาตีเป็นตารางเนี่ยไม่ค่อยเหยียบเส้นใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหม จะรู้สึกว่าเหยียบเส้นแล้วมันผิด
ใช่ค่ะ
ก็นะอย่างที่ผมบอกพยายามนั่งนั่งฝึกนั่งสมาธิ นะครับช่วยได้ช่วยได้จ้ะ
ค่ะ
อืมถามอะไรเพิ่มเติม
โอเคไหม
ค่ะ
ไหมคะจ้า
ค่ะ ดูเรื่องของความรักนะคะ
อืม
ความรัก ประคับประคองหน่อยนะครับถ้าเกิดมีการคบหาคนรักอยู่แล้วโดยเฉพาะในช่วงรอยต่อยี่สิบห้าแล้วก็ยี่สิบหก
ค่ะแบบช่วงนี้แบบมันห่างกันเนี่ยค่ะ
ที่เห็นในดวงเนี่ย ปลายปีนี้เป็นห่วง ความจริงช่วงนี้ก็แบบเหมือนก็มีปัญหาบ้างแล้วล่ะแล้วก็ดูเหมือนจะห่างเหินถ้าไม่ได้ห่างในแง่ระยะทางก็ใจเหมือนก็ห่างกันกว่าเดิมอะนะ
ค่ะค่ะ
ผมฝากอย่างนี้แล้วกัน ให้คุณไปถวายน้ำดื่มพระสงฆ์สิบห้าขวดส่วนหลังวันเกิดหลังวันเกิดซื้อมีดโกนแปดเล่ม ถวายพระ
ค่ะ อ๋อแล้วแล้วถ้าแบบ อืมแล้วจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมอะคะ
ก็ต้องเรียนว่าช่วงเวลาแบบนี้มันก็ยากลำบากอันนี้ก็ต้องพูดตรง
ค่ะ
ๆนะก็คือเผื่อใจแล้วก็ไปทำบุญเสริมอย่างที่เรียน
ค่ะ
จ้ะ
แล้วถ้าถ้าการเงินตอนนี้อะคะเป็นยังไงบ้าง
ก็ อย่างที่ทักตั้งแต่ตอนแรกอะถ้าถ้าถ้าไม่ได้มีหนี้สินก็จะติดขัด แล้วก็จะเป็นห่วงมากๆถ้ายังไม่มีหนี้เนี่ยนะผมเป็นห่วงช่วงประมาณเดือนสิงหากลัวจะมีหนี้
อ๋อค่ะ
มีหรือยังอะ
ยังนะคะ
นะระวังนะฮะปีนี้ก็แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มช็อตบ้างแล้วถูกไหม
ค่ะ
นะสิงหาจำไว้ระวังจะมีปัญหาเยอะในช่วงเวลานั้น
อ๋อแล้วถ้าถ้าตอนนี้หนูแบบอายุย่างเข้ายี่สิบห้ามันเป็นเบญจเพสมันจะมีอะไรไหมอะคะ
ก็ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังส่วนหนึ่งนะแล้วก็ไปทำบุญเสริมอย่างที่ผมเรียนและถ้าเป็นไปได้ร่างกายแข็งแรงไปบริจาคโลหิตก็ดีนะ
ค่ะ
นะครับ จ้ะ โอเคนะ
จ้ะเอาล่ะเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาต่อกันที่ เอส เอ็ม เอส นะคะ คุณขจิตพงศ์ เกิดวันที่ สิบห้า กันยายนนะคะ สองห้าสามแปด ค่ะ เวลาเกิด สิบนาฬิกาสิบห้านาทีวันศุกร์ ถามเรื่องของการสอบการเรียนต่อ
กาลีนะครับก็ <coughs> อย่าเพิ่งท้อหรือหมดกำลังใจ พอทายแบบนี้แล้วต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองว่าผมทายผิด นะครับขยันเยอะๆแล้วก็ฝากให้ ให้คุณถวายสังฆทานสด นะครับข้าวปลาอาหารขนมนมเนยจัดให้ครบ นะครับอาจจะเป็นวันพระใหญ่ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามวันพุธนี้ก็ได้นะครับแล้วก็พยายามเตรียมความพร้อมให้มากกว่านี้ครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส นะคะ เกิดวันที่ สอง มีนาคม สองห้าหนึ่งหนึ่ง เวลาเกิด สามทุ่มตรงวันเสาร์ค่ะ ถามว่าจะขายบ้าน น่าจะได้เมื่อไหร่ แล้วก็ต้องทำบุญอย่างไร เลขบ้านทับสาม
ตอนนี้ย่างสี่สิบแปด อ๋อวันนี้วันเกิดนี่ครับ สุขสันต์วันเกิดนะ ตรงกับวันเสาร์ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ก็ปีนี้แหละครับนะอย่าเล่นตัวเหมือนปีที่แล้วแล้วกัน พยายามปิดดีลให้ได้ ภายในภายในช่วงอายุย่าง สี่สิบแปด นี้ผมมองว่าอย่างช้าช่วงประมาณพฤศจิกาธันวาน่าจะมีข่าวดีแต่อาจจะได้เร็วกว่านั้นก็ได้นะ นะครับส่วนในเรื่องของการทำบุญเสริมปีนี้ไม่ได้แนะนำให้ทำอะไร ไม่ได้แนะนำให้ทำอะไรนะ อยากจะทำอะไรทำตามจิตศรัทธาที่ตัวเองอยากจะทำนะผมจะเน้นในเรื่องของการให้หลักทรัพย์มันสูญสลายไปดีกว่าส่วนในเรื่องของบ้านเลขที่ใช้ต้องคำ นั่นเลขอะไรจ๊ะเลขแปดอ๋อ
เลขสามค่ะทับสาม
ถ้าเลขสามไม่เป็นไรฮะขยันขันแข็งนะแต่ว่าบางครั้งอย่าดื้อรั้นเชื่อฟัง รับฟังความคิดเห็นคนรอบข้างบ้างครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณทิติพันธ์นะคะ สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหนึ่งเจ็ด เวลาเกิดบ่ายสามโมงครึ่งวันศุกร์ถามคู่ครอง ถามการเงินแล้วก็บอกว่ากลางปีจะเปลี่ยนงานทำอะไรดี
ถ้าถามแบบนี้ความจริงคุณน่าจะเป็นมนุษย์เงินเดือนหรืองานประจำนะน่าจะบอกรายละเอียดมาว่าจะทำอะไรแต่อย่างนี้นะฟังให้ดี ปีนี้เกณฑ์งาน รวมถึงในเรื่องของสิ่งใหม่ๆดีครับ นะฉะนั้นก็ใช้เหตุผลทางวิทยาศาสตร์พิจารณาไม่ว่าจะเป็นในแง่ของเบเนฟิตการเดินทางหรือว่าลักษณะงาน ภาพรวมใช้ได้แต่ถ้าจะต้องการมากกว่านั้นส่งเข้ามาบอกเลยว่าเก่าทำไรใหม่ทำไรแต่โดยรวมทายดีครับ
เอาล่ะเดี๋ยวช่วงหน้ายังสามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ ให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันได้ แต่ว่าสิ่งสำคัญอย่าลืมระบุข้อมูลวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเข้ามาให้ครบถ้วนด้วยส่งมาที่ สี่สองสอง หนึ่งหกศูนย์หก พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ